สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับบิ๊กสักแก้วนะครับ ก็
อืม
ครูบานะ วันนี้มาเมตตาถึงที่เลยที่จังหวัดสระแก้วครูบามาจากเชียงใหม่วัดสันปู่เลยสิริเวียงแก้วนะครับ ก็วันนี้วันทำบุญของเต็นท์ดีที่สุดคาร์แอนด์เซอร์วิสสระแก้ว ยาวนานกว่า 30 ปีนะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 แล้วที่ครูบามาให้ติดต่อกัน และก็จะยาวนานต่อไปอีกเรื่อยๆเนาะ
สาธุสาธุ
ก็วันนี้เป็นวันดีไหนๆก็เป็นวันดีแล้ว ก็อยากให้ครูบานะครับอวยพร FC อวยพรผมอวยพรทุกคนเลยครูบาอยากอวยพรอะไร ขอครูบาเมตตาเลย
ได้ ขอเจริญพร FC บิ๊กสระแก้วทุกท่าน แล้วก็พุทธศาสนิกชน ที่ได้ รับชม คลิปนี้ เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันทำบุญ ของบริษัทดีที่สุด Car and Service ของคุณบิ๊กสระแก้วและของคุณพ่อสุรพลตังคประเสริฐ ธุรกิจนี้ได้ก่อตั้งมายาวนานกว่า 30 ปีแล้ว พระครูบาน้อยก็ขออำนวยพรให้กับทางคุณบิ๊กสระแก้วและคุณพ่อสุรพลตังคประเสริฐว่า ขอให้ธุรกิจนั้นเจริญเติบโต ก้าวหน้าเป็นที่สุด นะไม่ต้องเป็นที่หนึ่งแต่ขอให้ดีที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นที่ไว้วางใจและก็เป็นที่ชื่นชอบแก่ คนที่ได้มาเลือกชมเลือกซื้อที่นี่แล้วก็ขอให้ มี ยอดขายนะ
ครับผม
ถล่มทลายเลย
ครับ
นะแล้วก็เห็นติดตามดูด้วยช่วยเหลือคนยากคนจนด้วยอารมณ์บริจาคครูบาก็ขออนุโมทนากับครอบครัวตังคประเสริฐจริงๆนะครับบุญใดกุศลใดที่
ครับครูบา ครับ
คุณบิ๊กสระแก้วแล้วก็คุณพ่อสุรพลได้ทำแล้วครูบาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาพิบาลบันดลให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดขอให้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการแล้วก็ขออำนวยพรถึง FC บิ๊กสระแก้วด้วยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดไปด้วยเถิ
สาธุครับก็อนุโมทนาบุญครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้
ด
FC ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดกาลตลอดไปแล้วก็อย่าลืมมาซื้อรถที่บิ๊กสักแก้วนะครับแล้วก็ซื้อมอไซค์ที่น้องชายผมนะครับไบค์นะครับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์แล้วครับแล้วก็ไปแวะเติมน้ำมันปตทเฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขนะครับของน้องชายคนเล็กน้องบอสนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สาธุเจริญพัรเจริญพร
สวัสดีคร บ